เพราะเนื้อแบบเนี้ยมันเกิน9กว่าไปถึง จะกอดอินโดจีนเอาด้วย
เข้มข้นเก่าเลย
รออาจารย์แบ่งครับพระรอยอดนิยมพี่อนิจังบอกว่าเนื้อเขียวดีจัง
ถ้าแบบเนี้ย8กว่า วันนี้ผมซื้อพระประมาณสัก400,000ได้อะ
เนี่ยในหลังเนี่ย
ถ้าผมซื้อพระ400,000คุณบอกไม่มีนะผมต้องไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว
อันนี้เป็นชุดครับไม่ใช่ชุดเหมา นะครับ
นะครับ
มีอะไรบ้างวันนี้พ่อยอดครับพ่อยอด
นี่มา
กล่องคุกกี้อร่อย
ผมเป็นคนชวนวันผมเช่าพระทุกวันน่ะ ถ้าเราไม่มาช่วยกันอนุรักษ์ไม่ช่วยกันบอกให้ความรู้กับคนในไลฟ์นะ ถูกป่ะสุดท้ายพ่อค้าพูดเก่งกว่าขยันพูดมากกว่า วงการพระมันก็จะอยู่ไม่ได้ เสียนพระนะโอดควรกันจังทำไมคนไม่รู้จักพระเก่า ก็คุณไม่ได้ขยันปกป้องอ่ะ
ซื้อพระวันละแสนข้างหลังทุกวัน
คุกกี้แบบนี้ทีเด็ดเลยพี่อนิจังของน้องมายังครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาผมเช่ามาเนี่ย นี่ ผมอยากจะโชว์ ว่าเนี่ยพระอะไรหยิบมาเนี่ย พระที่ เป็นพระเก่าๆหายากๆพระยอดนิยมเนี่ย เหมือนคุณเข้าใจไหม คุณได้ของมีค่าล้ำค่ามาเนี่ย มาพูดคุยกันพูดโชว์กัน
อยากชมพระตระกูลพระชัยวัฒน์และพระล่อประจำวันเฮียไพโรจน์
นี่
เจ้าขุนศรีสนวัดสุทัศน์
เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเราหยิบมานะเฮ้ย
ชุดนี้สุดๆครับใส่วัดสุทัศน์แน่นอน
หลวงพ่ออะไรนี่เก่าประมาณกี่ปีปีนั้นปีนี้ นี่สิ มันจึงเป็นไลฟ์ของทุกคน
พระล่อประจำวันเจ้าคุณศรีสนปี2495 อาจารย์พูดถูกครับคนอื่นจะได้รู้พี่บ้าอุดรคนโก้
โอ้โห สวยทั้งนั้นเลยเนี่ย
พระชัยวัฒน์พ่อแจ่มวัดด่านสำโรง
นี่ พิธีเดียวกับวัดสุทัศน์แน่นอน
ดูทองเหลืองดิทองเหลืองแบบ
เอาจริงนะครับเพจพระเครื่องสังกรทำไรดีผมได้ความรู้จากที่นี่เยอะมากๆ
แต่บางครั้งอ่ะ เวลาผมเช่ามาแล้วผมเหนื่อยเวลาผมพูดอ่ะผมจึงเบื่อไง แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาอยู่ในเนี้ยแล้ว โอ้โห ได้มาแล้วมันมานั่งคุยกันนะมันตื่นเต้น
เหรียญหล่อประจำวันเจ้าคุณสีสน2495พระประจำวันเจ้าคุณสีสน2495
ดังนั้นเวลาได้มาเนี่ยมานั่งพูดคุยกัน
ชุดหล่อประจำวัน
และเห็นไหมเนี่ย พระแท้เนี่ยแล้วเป็นพระก่อนปี 2500 เนี่ย
เหนือมันยังไง
อืมแล้ว
โอ้โห ล้ำค่าสมคุณค่ามากครับเพิ่งออกรายการผมเพิ่งดูมา
เนี่ยอย่างเงี้ยมองปุ๊บนึกถึงอะไร นึกถึง พระน้ำเต้าตรงน้ำเต้าเอียง นี่นึกถึงปู่ยิ้วบางแขม เห็นไหมซึ่งเป็นพิมพ์พระมารวิชัยฐานบัว
อุปคุตเนื้อสำริดหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย
ขอบคุณพี่ไพโรจน์มากๆครับ
พระแท้ดูยังไงก็มีเสน่ห์ครับเก้าตามยุคตามปี
เพราะว่าโคราชเนี่ย ไม่ต้องโอ
นะ
โคราชเนี่ยอย่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
โอเครู้เรื่อง
เนี่ยวันเนี้ยเวลาคุยกันเยอะๆผมมีเพื่อนคุยถ้าให้ผมพูดคนเดียวไม่เพื่อนคุยปิดไลฟ์นอนกัน ไม่ได้สนใจหรอกเรื่องขายพระครับ พระเนี่ย ผมไม่ได้กู้ยืมสินใครไม่ได้กู้หนี้ยืมสินใครมาซื้อ แต่เวลาได้มาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยถามเถอะ ใครที่รู้ว่าคุยเถอะ เวลาได้มาเนี่ยจะได้เป็นโจทย์เป็นการบ้าน สมัยก่อนผมตื่นตี 4ไปสนามพระเพื่อจะไป แอบดูนะว่าพระนี่เขาเรียกหลวงพ่ออะไรเขาขายเขาเล่นกันไหมเล่นกันเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้นำมาเสนอให้ถึงในไลฟ์ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าอยากจะดูพระเป็นจริงๆหลักได้เป็นจริงคุยถามกัน
หลังอุสวยสงสัยเป็นต้นแบบพระหลังอุเจ้าคุณแน่เลย พอยิวนี่จังหวัดนครปฐมใช่ไหม
ครับ ใช่วัดบางแขมอะ หืม
อีกองค์อาจารย์พาหรือเปล่าครับ อาจารย์พาวัดระฆังเหรอ
อ่ะองค์แรกนี้ที่ไหน
ที่ไหนพี่องค์แรก
อ่ะองค์แรกนี้ที่ไหนเอา
โอ้โห
ลักษณะเป็นผมหวี
ผมหวี
ลักษณะเป็นผมหวี
พี่หนูธนกิจส่งดาว50ดวง
ขอบคุณครับ
วัดหนัง
โอ้วัดหนังเลยเหรอลักษณะผมหวีอย่างเงี้ยไม่น่าใช่วัดหนัง
ที่บ้านและที่ดินเมืองเชียงรายส่งดาว50ดวง วัดชนะ
นี่สไตล์แบบเนี้ยกรุงเทพ
วัดบวร
สไตล์แบบนี้กรุงเทพ
วัดสุทัศน์
คือวัดในกรุงเทพเนี่ย นะเขาก็จะหล่อพระก็คือวัดสุทัศน์เป็นตำแหน่งเป็นแหล่งที่กลุ่มสรรพวิชาการหล่อพระ ขนาดวัดอื่นอยากได้ยังต้องให้เจ้าคุณศรีหรือสังฆราชแพรเนี่ยไปเป็นเจ้าพิธีในการหล่อควบคุมการหล่อไม่งั้นไม่ขลัง
เจ้ามาเจ้าคุณมา
เนื้อไม่ถึงเจ้ามาแบบนี้
ไม่ถึงครับ
เนื้อไม่ถึง
เนื้อเหมือนอินโดจีนครับ
นี่ เนื้อก็ประมาณปี90 9กว่า
วัดสุทัศน์ครับองค์นี้เจ้าคุณสีสนแน่ๆ
นี่
หน้าเหมือนไพลีครับ
ก็คืออย่างเงี้ยลักษณะพระปี90นี่คุณเริ่มเก่งแล้วนะ90ขึ้นมา
วัดบวรวัดมกุฏ
วัดมกุฏ
วัดมงกุฎ
นี่
ถือบัว เข่านูนๆหลวงพ่ออะไรครับไม่เคยเห็นเลย
อันนี้พระโตบ้านกล้วยก็จะบอกว่าเมืองพิมาย เมืองเสมาทางนู้นน่ะเขามีสำริดที่เป็นของเครื่องใช้โบราณ ดังนั้นพระเกจิที่เจอสำริดเก่าเหล่านี้ก็เลยเอามาหล่อสร้างพระได้เนื้อก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษ
อ๋อเขาเลยเก่าใช่ไหมพี่
ใช่
พระชัยเจ้าคุณพระชัยวัดเจ้าคุณผลวัดหนัง เจ้าคุณประหยัด วัดสุทัศน์
โอ้ไม่ใช่ทั้งหมด นี่อันนี้วัดมกุฏ
อ๋อ นี่วัดมกุฏใช่ไหมพี่ พี่อะไรตอบถูก
แต่เป็นหล่อยุคแรกๆ
พี่พันเทพตอบถูกครับวัดมกุฏ โอ้โหล่อเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยสไตล์วัดสุทัศน์ หลังอุ
โอ้โห
นะดังนั้นเนี่ยอย่างแบบเนี้ย นี่ หยิบมาปุ๊บ ที่ไหน
เกิดมาคุณสอน
ต้องเข้าใจกันว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อพระประมาณปีอะไร ใช่อุปคุตพระโตบ้านกล้วย ถ้าใครอยากรู้นะคุณก็ไป search ประวัติพ่อโตบ้านกล้วยคุณก็จะเจอพอเจอเสร็จคุณก็จะรู้ว่าโห สุดยอดอ่ะพอสุดยอดอ่ะคุณก็จะเริ่มอยากได้พออยากได้นั่นเกิดการอนุรักษ์ครับ
ใช่ สวัสดีโหนฟันธงรักเลขานิเทศครับสวัสดีครับอาจารย์รักฟันธง
สวัสดีอาจารย์ครับนี่
หลวงพ่อแจ่มวัดด่านสำโรง เฮีย
ปีอะไร
ปีอะไรครับเฮีย ได้ความรู้มากเลยครับอีกหนึ่งวัดที่ไม่รู้จักพระหล่อในกรุงเทพน่าค้นหาไม่แพ้เหรียญที่หาหลวงพ่อไม่เจอเลยโอ้โห
เขาเรียกว่าใช้ได้หมด
อุปคุตหลวงพ่อโตถูกต้องครับพี่85ครับเนื้อเข้มข้นมากเลย
ก่อน
โหอย่างนี้ต้องมีผู้บุญนะ
เนื้อเข้มนะ
ใช่พี่
เนี่ย
วัดกลางป้อมเล็กป้อมใหญ่ โอ้โห เน่าและเก่าเหมือนบางคลาน
นี่แหละ
ปู่เบือก <coughs> และหลวงพ่อบุตรวัดบางปรากฏพ่อจงร่วมปลุกเสก ใช่ไหม
ใช่อันนี้วัดด่านสำโรง
เขาจงบุกเสกของเราสุดยอดแล้ว
อ๋อ โอ้เฮียนี่แม่นจัด7กว่า น่าจะ6
ของสวยไหม
นี่ เห็นไหม
สวยเลย
ดังนั้นต้องบอกว่าอย่างเงี้ยขอให้แท้ไว้ก่อน
อืม
นะครับเป็นพระที่ผมบอกเลยเซียนพระเข้าใจกันแต่ คนที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการจะเข้าใจไหม
อืม
ถ้าเซียนพระไม่มานั่งพิมพ์บอกเขา มันจะต้องเป็นหน้าที่ผมคนเดียวที่ต้องมานั่งบอกเหรอช่วยกัน
อืม
นี่ นะฮะเซียนม้าต้องถึงเวลาคุณต้องมาช่วยกันกอบกู้วงการพระแล้ว
หลวงพ่อแจ่มหลวงปู่แย้ม2498ยุคพระพาไหมครับ
ต้องบอกว่าอันเนี้ย9 กว่าเหรอ เก่ากว่า
เก่ากว่าเยอะ
แต่ในนั้นที่เป็นปี9 กว่ามันมี2 ยุคหรือเปล่าคุณต้องไปไล่ดูเอานะ
ใช่
เพราะเนื้อแบบนี้ไม่ใช่9 กว่า
เข้มจัด
อันนี้ต้องก่อน9 กว่า แต่9 กว่าเป็นแบบไหนอะต้องไปหาดูเอา เพราะเนื้อแบบเนี้ยมันเกิน9 กว่าไปถึง จะก่อนอินโดจีนเอาด้วย
เข้มข้นเก่าเลย
รออาจารย์แบ่งครับพระรอยอดนิยมเพียงนี้จังบอกว่าเนื้อเขียวดีจัง
ถ้าแบบเนี้ย8 กว่า
ไล่เวทเนื้อได้เลย
เนี่ยไล่ลักษณะของเนื้อได้เลย
โอ้ยอย่างนี้โดจีนเลย
นี่
โอ้
นะครับอันนี้ก็พอได้มาก็เก็บคือซื้อมาไม่ได้อยากขายนะแต่ซื้อมาอยากให้คุณรู้จัก
อยากได้พระประจำวันวัดสุทัศน์ครับอาจารย์แบ่งไหม พอเชยวัดดันสำโรงพระรอหลวงพ่อโตบ้านกล้วย ท่านจะเหมือนยุคเดียวกับพระรอประจำวันของวัดโพบัลลังก์ราชบุรียุคเดียวกับเจ้าคุณศรีสน
เนี่ยพิมพ์แบบเนี้ยดีเลยคนอ่านได้รู้
เก่งมากครับพี่เดชสุดยอดครับพี่
เห็นไหมพ่อโตบ้านกล้วย ทำไมพระพ่อโตทำไมพระ ผมมาสอนรอดท่านจึงเนื้อมีความพิเศษไม่เหมือนที่อื่นที่นั่นเขามีสำริดโบราณ เมืองเสมาเนี่ยคือเมืองในยุคธวดีเป็นพันปีนะ
พันปีพี่
ดังนั้นน่ะเขาจึงเอาสำริด นะโบราณเนี่ยมาหลอมทำวัตถุมงคล
ผมรู้จักพวกพระคลังเทวรูปพวกนี้ไหม
เหมือนวัดเข้ามีสำริดโบราณ
ยุครุ่นเข้าเลย
มันเป็นของอันใหญ่ๆเลยนะพี่สำริดพวกเนี้ย
นั่นแหละครับ
หนักด้วย
จึงเป็นที่มาอย่างเงี้ย พูดวันนี้แบ่งปันคุณไม่รู้จักหรอก
ใช่
พูดไว้ให้ได้ไปค้นหากัน
หลวงพ่อโตบ้านกล้วยท่านเป็นเกจิโด่งดังขมังเวทท่านสร้างเหนือโลหะไว้หลายพิมพ์เป็นเกจิรุ่นเดียวกับปู่โตหลวงปู่ทิม
โอเค นี่
เหมือนประชูไปเจอสำริดที่หนองโลงเนี่ยเต็มกัน
อ๋อของคือเป็นสำริดเก่าเหมือนกัน
สำริดเก่าจริงนี่เก่าจริงเขาขุดลงไปในพื้น ลายมาสำริด
พอฟังแล้วก็
สนุก
สบายใจ พอฟังแล้วก็
พระชัยวัดหลวงพ่อแช่งหลังอุ 2473หรือเปล่า
อันเนี้ย รอคนรู้มาตอบ รู้ป่ะทำไมว่าพ่อแฉ่งเนี่ยเนื้อจึงเหมือนสุทัศน์
ทำไมพี่
ก็ท่านเป็นศิษย์วัดสุทัศน์
ใช่
แล้วท่านไม่ได้มรณภาพที่วัดบางพังด้วย
ไม่ใช่
ท่านมาอยู่วัดสุทัศน์
ท่านเรียนพุทธซ้อม โอ้โห พ่อแฉ่งเก่งจริงครับ
โอ้เนี่ยมีความสุขแกคุยแบบนี้เห็นไหมเอาคุยกันเยอะๆไม่ต้องรอซื้อรอขายคุยกันเยอะๆ
พ่อเอมคลองโป่งสุโขทัยมีติดมาไหมครับ
ไอโอพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงตรงมึงถามนะโอ๊ตหานะ เป็นรูปหล่ออันนั้นน่ะพ่อเอ็มวัดปากน้ำ
อ้าว
คนเข้าใจผิดนะนั่นเป็นพ่อเอ็มวัดปากน้ำสุโขทัย
อ๋อ
ไม่ใช่พ่อเอ็มคลองโป่งถ้าพ่อเอ็มคลองโป่งจะเป็นรูปหล่อเขาหาพ่อเอ็มคลองโป่งรูปหล่อกับเหรียญ
อ่า
รูปหล่อ
อ๋อ
เหรียญหล่อนะพ่อเอ็มปากน้ำไม่ใช่คลองโป่ง
เอาพี่ดูนะไปดู
ไม่ดูอันนั้นเป็นปากน้ำ
ปากน้ำ
รูปหล่อ
ถ้าพ่อเอ็มคลองโป่งอ่ะจะเป็นเหรียญกับเป็นรูปหล่อแล้วแพง เหรียญรุ่นแรกหลักแสนนะ
แสดงว่าคนเล่นผิดเลย
ถ้าเป็นเหรียญหล่อที่เป็นพระบาทอ่ะอันนั้นเป็นพ่อเอมวัดปากน้ำสุโขทัย
พ่อแช่งได้รับนิมนต์ปลุกเสกชินราชอินโดจีนด้วย
ชุดเหมาเหรอ โหมันจะ
ใหญ่เลยนะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่เลยนะพี่ชุดใหญ่เลยนะชุดเหมา
คือถุงเนี้ย ต้องบอกนะ ใครที่ พระในถุงเนี้ยเป็นพระยอดนิยมทั้งสิ้น ไม่ได้มีพระ ไม่เล่นเลย เป็นพระยอดนิยมที่คัดมาจาก พระ ของบ้านชาวบ้านแล้ว
ชุดใหญ่
ผมเอา 42,000
เอาสิ
42,000 ชุดนี้คือยอดนิยมล้วนๆ
คุ้มครับใครปิดไปคุ้มเลย
เอา 42,000 บาทครับ
คือเป็นชุดที่อยากให้ นะครับ สบายแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีของรายการแรกวันนี้
ติด42,000พี่มานะชัย
ต้องบอกว่าตอนนี้พี่มานะชัยนะครับเข้ามาเก็บพระ แล้วเวลาได้พระไปรู้สึกยังไงพี่มานะชัยบอกผมหน่อย
โอ้พี่คงสักไม่ทันนะครับพี่ไม่ทันนะพี่42,000โอ้โห
เรามาดูมีอะไรบ้าง แต่ผมว่าเกินราคานี้นะพระเนี้ย
นี่ เอาง่ายๆเลยนะครับ สำริด
โอ้โห คุ้มพี่
นี่ อันนี้พระชัย สำริด นะ มา พอโมสามจีน แล้วสวย นี่พ่อโมสามจีนแล้วสวยผมประเมินได้เลยอันนั้นนะเอา10,000เดียวพอพ่อโมสามจีนสวยขนาดนี้นี่เอา5,000พอ โหหลังจานด้วยไม่ใช่5,000แล้ว
วางจานด้วย
โอ้ยสวยจริง สวยหน้าตาชัดมากเลย
พระสายเหนียวที่ขึ้นชื่อว่าเหนียวเลย นี่
ผมขอเป็น FC นะครับพี่มานะชัยเห็นชินราชพ่อโม
นี่อันนี้ นะครับ กริ่งปืนเที่ยง นี่วัดทองนพคุณ
นี่ก็หายาก
โอ้โห
นี่กิ่งปืนเที่ยง นะ รุ่นสองวัดทองนพคุณ อ้าว
ทีเด็ดเลยครับชุดนี้ จี๊ดจี๊ดเลยพี่ สำริดอยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่
พ่อโมสวยพ่อโมสวยมีรูปหลวงพ่อแทนด้วย
ถูกต้องนี่
ผมชอบสะสมครับอาจารย์โอ๊ตโดยเฉพาะพระราชบุรีนครปฐมและเมืองกาญครับศรัทธามานานพี่มานะชัย
ผมว่า
ขอบคุณครับ
ชนะเลยบอกจริง
กิ่งไก่พื้นเทียนวัดทองนพคุณ2481ลูกพ่อแทนรุ่นแรกโอ้โห
โอ้โหราชการเนี่ย
นี่ วัดมงคลบพิตร
แพงนะแพงนะ
วัดราชบพิตร
นี่แพงนะครับ
สวย
และเป็นเนื้อสำริด
คลาสสิกจริง
เนี่ยที่จะมีพระห้าเหลี่ยมเห็นไหม ยืนเนี่ย ที่แพงๆอ่ะ
โหเนื้อโคตรเก่าเลย
นี่ พ่อโหน่งพายคู่พ่อโหน่งคลองมาดัน
โอ
มีชุดคุ้มๆแบบนี้อีกไหมครับอาจารย์ไม่ทัน
้ เนี่ย แค่นี้แค่อันนี้ก็จะเกินแล้วมั้งแค่นี้ก็จะเกินละ
พายคู่พ่อโหน่งคลองมาดัน
โอ้สุดจริงพี่ชุดนี้
สามองค์เกินหมื่นแล้วที่เหลือได้แถม
นี่พลายคู่พ่อโหน่งคลองมาดัน
สุดจัดครับภาพเมาคุ้มมากราคานี้พี่ณเดชน์บันโป่งจากที่ผมดูมาสันขวานแบ่งพระดีที่สุด
โอ้โหอันนี้ นี่ว่านหน้าทองด้วยเนี่ย
3 องค์เกินแล้วเหมือนที่เหลือได้แถมเล
ว่านหน้า
ย
พ่อเต๋
ทองคำ
ภายคู่แบ่งไหมครับพ่อนุ่ง
นี่
คุณแผนภายคู่พ่อนุ่งก็เป็นหมื่นแล้วครับพี่สรวิทย์มาปัญญา
พอเงิน3 เหรียญ
โอ้
จะ 20,000 แล้ว
นี่ เลยไปไกลแล้ว
มีกิ่งเพาะป้อมแก้วพ่อจงเสกด้วยโอ้สุดยอดครับพี่พ่อเต๋พี่ทวีศักดิ์โอ้ผมทำงานเป็นวิศวกรที่กรุงเทพตั้งแต่เรียนจบจะหาพระสวยๆไม่ค่อยเจอเลยครับพอมาที่สันขวานมีแต่ของดีและของแท้ครับพร้อมให้ข้อมูลเป็นกันเองพี่มานะชัย
โอ้ขอบคุณมากๆนี่ฮะ
ไลฟ์สดคุณภาพที่ดีที่สุดในแดนสยามโอ้โหสุดยอดครับพี่
ขอบคุณมากๆครับเพราะสุดโอ้นี่
เพราะเงินวัดดอนคา
โอ้ย ปู่ทวด
โอ้โห
นี่ก็เป็นหมื่นพร้อม
อะไรจะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแค่ข้างบนก็ปาไป60,000แล้วครับ
พอเดิม
โอ้โหโทษนี่เพราะไม่กระถาเลย
08กระไหลทองสวยๆพร้อมคาถา
โอ้โห
มีอะไรที่ไม่นิยมไหมนิยมทั้งหมด
ปู่ทวดยิ่งสวยครับก็ไล่ทองนี่หายากนะ แคปพี่เราแคปก่อนครับ
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
กี่องค์กี่องค์
กิ่งสิทธัตโถวัดบรม
วัดบรม
2508ก็นิยม
เกินคุ้มครับเกินคุ้มเลยชุดนี้เกินคุ้ม
ชุดนี้รวมต้องมี150,000แล้วครับวันนี้โชว์พระเก่ามากเลยพี่พันเทพ ไม่มีเพจไหนเท่านี้แล้วครับสุดๆพี่คมกรชุดนี้เป็นแสนพี่ทวีศักดิ์สุดยอดเลยครับ
อ่ะยกถาดนี้ ให้พี่เข้าไป
โอเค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 คูณร้อยเลยครับพี่มานะชัย
พี่แคปก่อนนะครับแคปก่อนเอาไว้ที่ไหนครับ